สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับน้องออมรถไถมือสองศรีสะเกษอีกแล้วด้วยค่ะ มื้อนี้นะคะยามค่ำๆประจำวันที่ 30 มกราคม 2568ด้วยค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งว่าน้องจะรีวิวคันไหนนะคะ ตอนนี้รถอยู่หน้าร้านก็เหลือประมาณนี้เด้อค่ะ มีแต่คันงามๆค่ะ มีแต่คันปรับสภาพแบบงามๆนะจ๊ะ คันแรกเดี๋ยวหนูจะแนะนำก่อนเนาะค่ะว่าทั้งหมดนี้มีคันไหนแน่แล้วหนูก็จะเจาะเป็นคันให้มื้อนี้หนูว่าหนูจะรีวิวเป็น L4708 ด้วยจ้ะ คันแรกคือยันมา39แรงนะคะ ยันมา39แรง คันนี้ยางดี ยางหลังนี่เหลืออยู่ประมาณ 80-90%เลยค่ะยางหน้านี่ให้อยู่ประมาณ45%นะคะยางหน้าตัวนี้เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมหมดคันเลยจ้ะ สีเดิมหมดคันเลยนะคะ หลังคาก็หลังคาเดิมนะคะ หลังคาเดิม ยางหลังเหลือหลายผานนี่เป็นผาน 1,600นะคะ เป็นผานหกขี้เมาเหลือหลาย ๆ เลยค่ะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านนะคะ ด้านหลังสะอาดสะอ้าน บอดี้โดยรวมก็จะประมาณนี้จ้ะ ใบดันดินเพลินนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาท เดี๋ยวมืออื่นน้องจะมารีวิวคันนี้แบบเจาะจงนะคะ แบบเจาะจงแล้วก็จะจัดโปรโมชั่นให้อาจจะบ่หลายปานใดแต่ก็จัดให้นะคะ จัดให้แน่นอนนะคะ มืออื่น คันนี้ 47 แรง เดี๋ยวน้องจะวนมาอีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่ามื้อนี้น้องจะรีวิวคันนี้ ต่อมา 36 แรงคันนี้ติดมัดจำแล้วนะคะ ติดมัดจำแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เพิ่นสั่งเก็บสีให้คันนี้คือกัน 3008 คันนี้ราคา 195,000 ยางใหม่ 4 เส้น ติดมัดจำเรียบร้อยจ้า คันนี้ 4708 คันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่น เดี๋ยวน้องจะมาจัดโปรโมชั่นให้ แต่คันนี้น้องทายแยกไปแล้วนะคะ ทายแยกไปแล้ว เอาจัดเป็นจัดโปรโมชั่นเลยแล้วกันเนาะคันนี้ลดไปเลย 10,000 บาทจาก 385,000 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ 375,000 บาท ได้อีหยังแน่ ได้อีหยังแน่ราคานี่ก็คือดันดินหน้าผานหลังค่ะ ดันดินหน้าผานหลังเก็บงานให้พร้อมใช้เลยนะคะคันนี้สวยค่ะ เก็บงานสวย อยากให้มาเบิงตัวจริงนะคะ ผานตรงรุ่นเป็นผาน DH246F Heavy Plus นะคะ เป็นผานหนัก ใบเหลือหลาย ๆ งาม ๆ เลยจ้ะ ใบเหลือหลาย ๆ งาม ๆ ด้านหลังนี่สะอาดสะอ้านค่ะ คันนี้จัดโปรโมชั่นลด 10,000 บาทนะจ๊ะ เหลือแค่ 375,000 บาท ส่งฟรี 300 โล เช็คพร้อมใช้งานให้เลยจ้าสำหรับ 4708 SP จดทะเบียนปี 57 ท่านใดสนใจก็สามารถโทรสอบถามน้องออมได้เด้อค่ะ อ่ะมื้อนี้น้องก็จะมารีวิวคันนี้ 4708 DT คันนี้จดทะเบียนปี 56 บอดี้โดยรวมนี่ก็คือเก็บสีให้นะคะ เก็บสีให้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดสีเครื่องเลยค่ะ เก็บแค่สีภายนอกให้นะคะ เก็บแค่สีภายนอกให้ คันนี้ยางดี4เส้น ยางหน้าเหลืออยู่ประมาณ 70% นะคะ ยางหน้าเหลืออยู่ประมาณ 70% ยางหลังนี่เหลืออยู่ประมาณ 60% นะคะ 60% อ่ะ ผานหลังนี่ ถ้าจำบ่ผิดผานอันนี้พวกนี้นี่เพิ่งเปลี่ยนใบพานให้ใหม่ แต่ถ้าบ่ใหม่ก็เหลือหลายอยู่ค่ะใบพานเหลือหลายอยู่ขี่มาเปลี่ยนให้ใหม่เฮ็ดสีใหม่นะคะ ผานตรงรุ่น 246 Heavy Plus นะคะ เป็นผานหนักตรงรุ่นค่ะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านจ้ะ ด้านหลังสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้าน อ่ะ มาเบิงน้องจะลองขับให้เบิงคันนี้ คันนี้พอดีไมค์มันบ่เดินนะคะ ไมค์มันขาด การที่จะซ่อมไมค์ดิจิตอลมันเฮ็ดยากเฮ็ดบ่ได้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนหน้าปัดให้เลยนะคะก็นี่ เปลี่ยนหน้าปัดให้เลย อ่ะ มาเบิงว่า น้องจิขับได้บ่นะคะ โอเค อันดับแรกเขาก็เหยียบคลัตช์ก่อนเด้อค่ะ ฟังเสียงเบิ่งนะคะ ตัวนี้ใส่ท่อสแตนเลสให้นะคะ ท่านใดอยากได้ท่อสแตนเลสก็สามารถแจ้งน้อมได้นะคะ น้อมก็อาจจะแถม แถมบอถ้าเป็น FC ก็แถมเด้อค่ะ ฟังเสียง ยกกันนิดหนาขึ้นเบิ้งเป็นจังได ขึ้นเร็วลงเร็วบอ นะคะ ยกขาหลัง ยกขาหลังแล้วนะคะ เกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์สะเทินไต่พวงมาลัยแล้วเด้อค่ะ ขับง่ายอยู่ ตัวนี้ถอยหลังแล้วก็ถอย ตัวนี้เป็น 47 DT ธรรมดาเด้อค่ะ 47 DT ธรรมดา อันนี้คือถอยหลัง คือน้องบอกมีคนถ่ายคลิปให้ ก็เป็นอย่างน้องถ่ายเองก็ได้นะคะ เดินหน้า ตัวนี้น้องใส่เป็นเกียร์2เด้อค่ะ ปึ๊บ ถอยหลัง เราต้องเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์จมๆเลยเด้อค่ะคันนี้ เหยียบคลัตช์ตรงเหยียบคลัตช์ให้จมนะคะ เวลาเปลี่ยนเกียร์มันเป็นระบบ safety นะจ๊ะ เนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเหยียบคลัตช์ให้ตรง อันนี้น้องใส่เป็นเกียร์2เดี๋ยวลองใส่เกียร์1ก่อน หนึ่งหรือยัง น้องก็ขับเป็นแต่รถออโต้เด้อจ้ะ เฮ็ดจังไหนเนาะเกียร์1อันนี้เกียร์2ก็บ่เคยให้พ่อสอนพ่อเทื่อ โอเค น้องก็พยายามหัดขับอยู่เด้อค่ะบ่แม่นว่าบ่หัดแต่ว่าก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะช้าแน่แต่ก็พยายามเด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> ก็อยากเก่งคือพ่อนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องออมนะคะน้องก็จะพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆนะคะ ก็รับฟังคำติชมทุกอย่างนะคะ ว่าอยากให้เฮ็ดแบบใดน้องก็จะพยายามเอามาปรับใส่กับเจ้าของนะคะ ว่าเฮ็ดได้บ่บางอย่างเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะเพราะว่าน้องก็บ่ค่อยถนัดแต่ก็บอกตามตรงนี่แหละจ้ะคันนี้ก็เครื่องนี้เกียร์ดีจ้ะนะคะ เสียงม่วน สนใจนะคะ มาเบิ่งรถไถอยู่ได้ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0651200745 ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาน้องออมได้ค่ะ น้องก็จะรับสายตลอดนะคะ หรือว่าท่านใดอยากแลกเปลี่ยนตีเทิร์นสามารถแอดไลน์น้องออมแล้วก็ส่งรูปรถไถที่สิตีเทิร์นมาได้เด้อค่ะ น้องก็จะประเมินราคาให้ถ้าอยู่บ่ไกลบ่ไกลก็จะไปแวะเบิ่งให้ฮอดหม่องเด้อค่ะมื้อนี้ก็บ่หลายไอ้ห่างขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องออมเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ